ส่วนหยุดไม่ได้เรื่องกินเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆความยากของความทุกข์แต่เราไม่ค่อยเห็นนะว่ามันเป็นความทุกข์มันคือความอยากมากๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความอยากนะ อยากกินอยากนอนอยากที่ไอ้ความอยากตรงนี้ค่ะ ถ้ามันมีเริ่มถึงจุดที่มันมากๆแล้วเนี่ยคือมันมันทำให้เราสติหย่อนลงไปจนถึงขั้นขาดสติแต่ไม่ถึงเสียสตินะ <laughs> อยากกินน่ะ แล้วตอนกินเนี่ยมันเป็นไงอ่ะบางทีก็สั่งเยอะเกินนะบางทีก็สั่งมาทั้งหมดแล้วก็กินไม่หมดก็ได้หรือว่าบางทีก็คือกินแล้วเจอของอร่อยอ่ะอันเนี้ยพอเจอของอร่อยแล้วต้องบอกก่อนว่าถ้าเราตั้งใจจะลดอ่ะเนื่องจากเราก็เป็นคนเคยลดน้ำหนักมาเนาะพอเราตั้งใจจะลดต้องเข้าใจเลยนะสิ่งไหนที่เราชอบถูกใจถูกปากค่ะ ถ้ามันชอบแล้วอ่ะมันหยุดไม่ได้การจะหยุดตรงนี้มันหยุดได้ตั้งแต่หยุดก่อนที่จะก่อนที่จะอยาก หยุดก่อนที่จะอยาก ยากนะ อ่ะเขาทำยังไงกรณีแรกอยากหยุดก่อนที่จะอยาก ไม่ดูไม่มองไม่ฟังเช่นสมมติเราชอบกินเค้กมากๆเลยถ้าเราเห็นโฆษณาเค้กบ่อยๆเราดูรีวิวร้านเค้กบ่อยๆหรือมันขึ้นมาเห็นปุ๊บเราก็อยาก อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งถ้าเราหยุดได้ขั้นตอนแรกคือหยุดก่อนที่จะอยาก ได้ไหมก็คือไม่ดูไม่รับสารพวกนี้มากระตุ้นตัวเอง ถ้าไม่ได้ขั้นตอนต่อไป ไปหยุดระหว่างที่ กินแล้วกำลังกินยากนะ นะฉะนั้นถ้าหยุดอยากหยุดที่จะก่อนที่จะอยากอันนี้ต้องไปไม่รับรู้ไม่อะไรคือเลือกรับรู้อยู่แล้วว่าเราแพ้เรื่องนี้แพ้เรื่องเค้กเราก็ต้องห่างเรื่องเค้กนะเพราะถ้าเราดูเรื่องเค้กอีกเราผ่านร้านเค้กเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปกินน่ะ นะคะในแง่ของการฝึกนิสัยค่ะหนังสือที่ชื่อว่า Atomic Habits เนี่ย บอกว่าถ้าเราอยากทำอะไร เช่นเราอยากออกกำลังกายเราอยากนั่งสมาธิก่อนนอนเราอยากจะทำอะไรเงี้ย ให้ทำสิ่งนั้นให้มันง่ายออกแบบสิ่งแวดล้อมให้มันง่ายเช่น ถ้าเราอยากไปวิ่งอ่ะอย่างพี่ยกตัวอย่างเลยตอนที่พี่จะเริ่มลดน้ำหนัก ตอนนั้นจำได้เลยว่ามันก็มีห้องออกกำลังกายนะอยู่ข้างล่างชั้นล่างแต่เราไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นเราต้องเอาตัวไปโอ้แต่ตอนนั้นคิดว่าโอ้โหถ้าเราจะต้อง ไปถึงห้องออกกำลังกายต้องเปลี่ยนชุดต้อง ขี้เกียจมากเลยแค่จะให้ตัวเองมีแรงจูงใจออกกำลังกายอ่ะมันยากมาก ทำไงดีอ่ะตอนนั้นก็ฟังคลิป <laughs> ของอ่าเทรนเนอร์ที่แนะนำเรื่องการลดน้ำหนักก็มีหลายคลิปนะแต่มีคลิปหนึ่งของของท่านหนึ่งเนี่ยเราชอบมากเลยเขาแนะนำอย่างเงี้ย ให้เราออกกำลังกายเท่าที่เราชอบ เท่าที่เราชอบและเท่าที่เราไหวนะเอาเวลาเท่าที่เราไหวแล้วคิดว่าเราจะทำได้ทุกวัน เวลาที่พี่ไหวตอนนั้นคือห้านาที ออกไม่กี่ท่าขอให้จบภายในห้านาทีเอาแค่นาทีนะแล้วห้านาทีถ้าเราจะต้องลงไปถึงห้องออกกำลังกายไปทำตรงนั้นตรงนี้โอ้ขี้เกียจมากเลยวิธีการที่ตัวเองทำก็คือ นั่นคือการออกในห้องนอน ออกเลย <laughs> ชุดเชิ้ตก็ไม่อะไรนะ เอารองเท้าผ้าใบอันเดียวนะ รองเท้าผ้าใบปุ๊บก็เราก็เปิด YouTube แล้วก็ทำตรงนั้นเลย แล้วก็ทำหลังแบบหลังตื่นแล้วแบบเอาไงดีออกไม่ออกทำเลย ไม่รอตอนเย็น ไม่รอตอนค่ำเพราะอย่างที่บอกตอนแรกว่าพลังสมาธิพี่จะอยู่ช่วงเช้า และพี่จะจะพลังสมาธิน้อยตอนช่วงเย็นงั้นถ้าเอาเอาของที่แบบมันต้องใช้กำลังใจเยอะๆไปไว้ช่วงเย็นเนี่ยไม่ค่อยได้ทำนะนั้นตื่นปุ๊บทำเลย แล้วก็ทำจบห้านาทีเลิก พอเราเริ่มออกเนี้ยได้เรื่อยๆค่ะมันจะไม่ห้านาทีแล้วอะมันจะเริ่มไปสิบไปสิบห้าเอง ฉะนั้นในหนังสือ Atomic Habits จึงบอกว่าอะไรที่อยากทำเป็นนิสัย ให้เราทำสิ่งนั้นให้ได้ง่ายๆ อืมถ้าทำตรงนั้นเลยง่ายมากทุกอย่างเอาให้ง่ายก่อน แต่ถ้าอะไรที่เราอยากเลิก เราไม่อยากให้มันอยากแก้นิสัยเนี้ย ให้ทำสิ่งนั้นให้มันยากๆ เช่นคนติดเกมใช่ไหมอ่ะสมมติติดเกมเนี่ยเกมต่อกับทีวีหรือว่าอะไรก็ตาม เขาบอกอย่างนี้นะทำให้มันยากเลยเช่นเอาเครื่องเกมเนี่ยนะไปต้องถอดปลั๊กอ่ะแล้วก็เอามันเก็บไปอีกชั้นหนึ่งเวลาจะมาต่อเกมเนี่ยจะต้องดึงเอามาจัดมาต่อทีวี แต่เสร็จแล้วก็เล่นนะเล่นเสร็จต้องเอาไปเก็บแบบเนี้ยคือออกแบบให้มันยาก มันก็ทำให้เราเล่นน้อยลงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนะฉะนั้นตรงนี้ก็กลับมาดูว่าไอ้เรื่องความอยากไม่อยากนะถ้าเราอยากจะไม่อยากในสิ่งนั้น เราจะหยุดก่อนที่จะอยากได้ไหม หรือเราจะออกแบบอะไรให้มันทำยากๆเพื่อไปถึงจุดนั้นได้